กล่าวถึงไสยศาสตร์บางคนบอกเป็นเรื่องงมงาย เมื่อมีการท้าพิสูจน์กลับไม่มีใครกล้าที่จะริลอง แต่ไม่ใช่กับคนคนนี้ที่กล้ายืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าไม่ลองไม่รู้ตำนานขุนแผนเมืองไทยเมีย สามสิบสอง นาง และเครื่องรางปริศนาที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือ ปู่เจ้าสมิงพรายแม่เป๋อทองสร้อยผงอาถรรพ์และเนื้ออาถรรพ์อาจารย์เปียกวราปราการอาจารย์วราเล่าว่าในสมัยเป็นหนุ่มเพียงอายุ สิบสี่ ปีริเริ่มทำน้ำมันพรายและยาแฝดโดยเรียนกับเพื่อนพ่อชาวเขมรโดยเอามวลสารอาถรรพ์จริงๆจากจังหวัดโคราชครั้งแรกใช้ก็ได้ผลลองของทดสอบวิชาโดยการป้ายน้ำมันพรายกับหญิงที่ชอบเพื่อให้หลงมาได้เป็นเมียและเมื่อผ่านเวลาไปแล้วอยากจะได้คนใหม่จะแก้โดยการทำน้ำมนต์ผสมน้ำให้ดื่มกินจนเกิดได้สติทนความเจ้าชู้ของอาจารย์เปียกไม่ไหวจึงเกิดเลิกราไปเองโดยพื้นฐานอาจารย์เปียกเป็นคนไม่หล่อหน้าตาไม่ดีผอมแห้งแรงน้อยจึงต้องอาศัยวิชาทางนี้เป็นตัวช่วยเรื่องความรักมาโดยตลอดมวลสารที่อยู่ในเครื่องรางนั้นล้วนเป็นของเฮี้ยนที่มาจากเชิงตะกอนเผาผีผีตายโหงหญิงตายท้องกลมคือเอาทั้งผงเอาทั้งน้ำมันและเนื้ออสุภะผงยาแฝดผงปราชิกผงกระไดแม่ไม้ดินอาถรรพ์ปรุงด้วยธาตุไฟมนุษย์ที่มีความต้องการช้างผสมโขงน้ำมันพรายมวลสารเหล่านี้เป็นของเฮี้ยนอาถรรพ์ทุกประการที่ท่านทดลองใช้มาแล้วได้ผลในเรื่องของเสน่ห์เร้นลับจนเกิดตำนานขุนแผนเมืองไทยเมีย สามสิบสอง อาจารย์เปียกวราปราการครับ